สวัสดีค่ะ รถยนต์มือสองเจ้าของขายเองนะคะ ถูกใจสายลุยแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมด้วยนะคะทุกท่าน จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ ต้องการแบบไหนนะคะ ขายทั้งสองช่องทางเลยทีเดียวค่ะ Ford Ranger Super Cab สองจุดห้า นะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนที่เหลือต้องดาวค่ะ รถยนต์ปี เก้าเก้า นะคะ เกียร์ธรรมดา โฟร์วีล เครื่องดีช่วงล่างแน่นสีสวยนะคะ ทรงดีค่ะ ยกสูงหล่อๆเลยทีเดียว พร้อมลุยเลยทีเดียวนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ห้องเครื่องสวยงามสะอาดสะอ้านตามนี้เลยนะคะ สนใจไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เน้นโทรนะคะ ทุกท่านเน้นโทรไปคุยและเดินทางไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ